เพราะทุกคนมีความพิเศษในตัวเอง
เพราะทุกคนมีเรื่องที่ควรค่าแก่การบอกเล่า
ขอเชิญพบกับพื้นที่ส่งต่อเรื่องราวชาวจุฬาผ่านเสียงกับรายการมนุษย์จุฬา
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่พื้นที่ส่งต่อเรื่องราวชาวจุฬาผ่านเสียงกับรายการมนุษย์จุฬานะคะ วันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับมายและก็นนท์อักษรศาสตร์ปี 3 ค่ะ และก็เช่นเคยนะคะ ว่ารายการของเราเนี่ยก็ยังเป็นพื้นที่ในการแลกเปลี่ยนส่งต่อเรื่องราว แล้วก็แรงบันดาลใจของนิสิตบัณฑิต บุคลากร แล้วก็ทุกๆคนในย่านชุมชนแห่งนี้ค่ะ แล้วเราก็เจอกันทุกวันเสาร์เวลาบ่าย 2 โมงที่ FM 101.5 จุฬา Radio Plus สำหรับใครที่อยากมาพูดคุยกันหรือว่าหาช่องทางฟังย้อนหลังเนี่ยก็สามารถเข้ามาเจอกันได้นะคะที่ Facebook Fanpage มนุษย์จุฬาปริยาน้อย หรือ Instagram จุฬา Humans นั่นเองค่ะ เราจะคอยอัปเดตแล้วก็แจ้งเตือนให้ตลอดเลยนะคะว่าจะมาวันไหนแล้วก็ฟังได้ที่ไหนบ้าง รวมถึงในตอนนี้นะคะ ช่องทางทั้งสองเนี่ยก็ยังมีการลงงานเขียนอีกด้วยที่ทั้งความรู้แล้วก็งานเขียนเกี่ยวกับประเด็นสังคมต่างๆ ถ้าติดตามเอาไว้เนี่ยนอกจากจะไม่พลาดการประชาสัมพันธ์ของทางรายการแล้วก็ยังได้อาหารสมองอีกด้วยค่ะ
ครับผมก่อนที่พวกเราสองคนเนี่ยจะเริ่มพูดคุยกันนะครับเนื่องจากว่าสัปดาห์นี้เนี่ยเพิ่งมีการประกาศผล TCAS สำหรับผู้ที่สมัครรอบที่3ไปพวกเราสองคนเนี่ยเลยอยากขอแสดงความยินดีกับทุกคนด้วยนะครับสำหรับนิสิตหน้าใหม่ในปีนี้แล้วก็หวังว่าผู้ที่กำลังรอการประมวลผลครั้งที่2เนี่ยจะสมหวังกับคณะและมหาวิทยาลัยที่ตนอยากเข้านะครับ หลังจากนี้เนี่ยนิสิตใหม่คงกำลังวางแผนชีวิตมหาวิทยาลัยทั้งในส่วนของการเรียนและกิจกรรม แต่ณตอนนี้เนี่ยอาจจะยังไม่แน่ใจว่าควรวางแผนอย่างไรเพื่อให้ทั้งตารางเรียนและตารางพักผ่อนของตัวเองเนี่ยลงตัวหรือที่เรียกกันว่า work life balance ครับผมพวกเราสองคนเนี่ยในฐานะสมาชิกมนุษย์จุฬาที่กำลังจะขึ้นปี 4เลยอยากจะมาพูดคุยในประเด็นนี้ครับผมบอกเลยว่าไม่ว่าจะเป็นนิสิตใหม่หรือว่านิสิตเก่าเนี่ยก็จะได้รับประโยชน์จากการพูดคุยของพวกเราในวันนี้แน่นอนครับ
เอาละค่ะนนท์อยากจะถามว่าตอนที่เราสองคนสอบติดเนี่ยค่ะ เราทั้งคู่เนี่ยเตรียมตัวยังไงกันบ้างคะในรั้วมหาวิทยาลัย
อืมครับผม
ค่ะ
ในส่วนของนนท์นะครับนนท์อยากแนะนำแอปพลิเคชัน2อันสำหรับนิสิตที่กำลังจะเข้าใหม่ครับผมแอปพลิเคชันแรกก็คือแอปพลิเคชัน Via Bus ครับผม Via Bus เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่สามารถติดตามเส้นทางการเดินทางแล้วก็อัปเดตตารางของรถป๊อปได้ครับผมรถป๊อปคืออะไรเหรอครับรถป๊อปก็คือรถปรับอากาศ พิเศษซึ่ง เดินทางรอบๆจุฬาครับ ไม่ว่าจะเป็นใครเนี่ยก็สามารถขึ้นรถคันนี้ได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายครับผม โดยรถป๊อปเนี่ยจะมีทั้งหมด5สายแล้วก็มีเส้นทางการเดินทางรอบจุฬาที่แตกต่างกันนะครับก็ถ้าเกิดว่าใช้แอปพลิเคชัน Via Bus เนี่ยก็จะสามารถติดตามเส้นทางของรถป๊อปแบบเรียลไทม์ได้ครับ อีกแอปพลิเคชันหนึ่งที่นนท์อยากแนะนำนะครับก็คือแอปพลิเคชัน CU Next ครับผม หลังจากนี้สักพักใหญ่เนี่ยแอปพลิเคชันนี้เนี่ย นิสิตเนี่ยสามารถใช้จ่ายค่าเทอมจองส่วนกลางแล้วก็ติดตามสิทธิพิเศษต่างๆของ CU Next ได้ครับแต่ระหว่างนี้เนี่ยที่นิสิตเข้าใหม่อาจจะยังไม่มีรหัสนิสิตเนี่ยอาจจะติดตามเส้นทางรถป๊อปในแอปนี้ได้เช่นกันแล้วก็ดูเรื่องค่าฝุ่น เรื่องสวนแล้วก็เรื่องอาคารรอบจุฬาครับผม แล้วมายมีคำแนะนำในส่วนไหนบ้างครับ
ก็มาอยากจะแนะนำในส่วนของการหาที่พักใกล้มหาลัยนั่นเอง เพราะว่าในฐานะที่เราก็เป็นเด็กต่างจังหวัดเนาะเราก็เลยต้องหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตทั้งในเว็บไซต์มหาลัยหรือว่ากลุ่มไลน์หาหอพักตามที่ต่างๆรวมถึงใน Facebook หอพักของตัวมหาวิทยาลัยเองด้วย แล้วก็หอพักของมหาลัยนะคะก็จะมี3แบบอย่างหอใน หอ U Center หรือว่า CUI House นั่นเอง ทุกคนก็สามารถเลือกอยู่ได้ตามสไตล์หรือว่าการเดินทางที่เหมาะกับแต่ละคนได้เองเลยค่ะ ส่วนของชุดนิสิตนะคะ ก็สามารถซื้อได้ตามสหกรณ์อย่างในจุฬาก็จะเป็นศาลาพระเกี้ยวหรือว่าร้านค้าอื่นๆในห้างสรรพสินค้านั่นเอง แต่เราก็ต้องคำนึงถึงระเบียบของแต่ละคณะอีกด้วยว่า บางคณะก็จะบังคับ กฎระเบียบให้แต่งกายแบบนี้หรือบางคณะก็ไม่บังคับการใส่ชุดนิสิตนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วล่ะครับโอเคต่อมานนท์อยากพูดถึงกิจกรรมที่เปิดให้นิสิตชั้นปีที่หนึ่งสามารถเข้าร่วมได้ครับ เดี๋ยวนนท์จะขอแนะนำก่อนละกันนะครับกิจกรรมแรกที่ทุกคนจะได้พบเนี่ยก็คือกิจกรรม CU First Date ครับผม CU First Date เนี่ยเป็นกิจกรรมที่จะให้ทุกคนเนี่ยไปเจอกับเพื่อนๆในคณะเป็นครั้งแรกนอกจากนี้เนี่ยก็ยังจะมีบูธชมรมต่างๆด้วยซึ่งเราสามารถไปรู้จักกับชมรมต่างๆภายในจุฬาได้ด้วยครับผม นอกจากนี้เนี่ยก็จะมีบ้านด้วยครับผมบ้านคืออะไรเราขอเรียกว่าเป็นพื้นที่ละกันเนาะให้นิสิตทุกคนเนี่ยได้เจอเพื่อนต่างคณะทั้งรุ่นปีหนึ่งด้วยกันเองหรือว่ารุ่นพี่แล้วหลังจากนั้นเนี่ย ก็จะให้ทุกคนเนี่ยเลือกบ้านที่ตัวเองสนใจได้เลยเราขอบอกไว้ก่อนว่าบ้านเนี่ยมีไซส์ที่แตกต่างกันแล้วก็สไตล์ที่แตกต่างกันก็ทุกคนสามารถเลือกตามความสนใจได้เลยหลังจากที่เลือกบ้านไปแล้วเนี่ย ก็จะมีกิจกรรมที่เรียกว่ารับเพื่อนก้าวใหม่ครับผมสาเหตุที่เรียกว่าเพื่อนเนี่ยเพราะว่าในจุฬาเนี่ยมองกิจกรรมนี้เป็นการเข้าร่วมของเพื่อนๆทุกคนโดยไม่มีการแบ่งลำดับอายุหรือว่าลำดับความอาวุโสครับผมบอกเลยว่าเป็นหนึ่งในกิจกรรมความทรงจำของเราเลยนอกจากนี้เนี่ยก็จะมีกิจกรรมรับน้องคณะด้วยซึ่งแต่ละคณะเนี่ยก็จะจัดช่วงวันแล้วก็ช่วงเดือนที่แตกต่างกันยังไงก็สามารถติดตามในส่วนของคณะตัวเองได้เลยครับ
ไม่เพียงเท่านั้นนะคะก็ยังมีประถมนิเทศคณะอีกด้วยเราก็จะมาฟังว่าเราต้องเรียนอะไรบ้างมีกิจกรรมอะไรบ้างในคณะหรือว่าแม้แต่ชีวิตในมหาลัยนั่นเองที่เราจะได้เจอเมื่อเราเข้าจุฬามาค่ะ แล้วก็อันนี้เป็น Exclusive เลยกิจกรรมสุด Exclusive สำหรับน้องๆ Freshie นั่นก็คือ CU Freshie Game นั่นเองก็คือเป็นกีฬาของปีหนึ่งนะคะ ที่ไม่ว่าใครๆก็สามารถมาลองลงแข่งกันได้ เหมือนอย่างตัวเราเองเนี่ยเราก็เคยลงฟันดาบมาก่อนทั้งที่เราก็ไม่มีพื้นฐานเรื่องการฟันดาบ แต่บอกเลยว่าทุกๆคนในชมรมก็เต็มที่ในการสอนมากๆเลยค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีกิจกรรมอื่นๆที่แน่นมากๆ ไม่ว่าจะปีไหนก็เข้าร่วมได้ในมหาลัย ทุกคนต้องรอติดตามกันต่อไปนะคะ โอเคค่ะ แล้วการหาเพื่อนในรั้วมหาวิทยาลัยเนี่ยค่ะ มีความยากมากน้อยแค่ไหนคะนนท์
ถ้าพูดตามตรงนะครับตอนที่เราอยู่ปีหนึ่งเนี่ยเราบอกเลยว่าเรากังวลมากว่าเราจะสนิทกับเพื่อนๆได้มากน้อยแค่ไหนแต่เราบอกเลยว่าจากประสบการณ์ของเรานะเพื่อนๆทุกคนน่ารักมากแล้วก็หลังจากที่เราเรียนหลากหลายวิชาไปเนี่ยก็จะได้เจอเพื่อนที่หลากหลายครับผมแล้วเวลาเรียนเนี่ยก็จะอยู่กับเพื่อนกลุ่มนึงเวลากินข้าวก็อยู่กับเพื่อนกลุ่มนึงเราบอกเลยว่า จะได้เจอเพื่อนหลากหลายมากๆ แล้วก็อาจจะต่างกับมัธยมนิดนึงตรงที่ว่าปกติเราจะไปไหนด้วยการเป็นกลุ่มใช่ไหม แต่ว่าพอเป็นมหาวิทยาลัยเนี่ยเราก็จะอยู่กับกลุ่มหลากหลายแล้วก็ทุกคน support กันมากไม่มีการแบ่งพรรคแบ่งพวกแน่นอนครับ ต่อมาเราขอพูดเรื่องของการเรียนบ้างนะครับ อย่างแรกเลยเราอยากพูดเรื่องการจัดตารางเรียนแต่ละเทอมครับผมว่าต้องทำยังไงบ้างสำหรับนิสิตที่เข้ามาชั้นปีที่1จนถึงปีที่4เนี่ยแต่ละเทอมนิสิตอาจจะได้เจอกับวิชาบังคับซึ่งเป็นวิชาที่จำเป็นต้องลงเรียนเพื่อให้เรียนครบหลักสูตรครับผมแต่นอกจากนี้แล้วเนี่ยอาจจะมีวิชาเลือกด้วยซึ่งหนึ่งในนั้นคือวิชา Gen 1ซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดกันหลังจากนี้ครับ นอกจากนี้เนี่ยก็จะมีวิชาเสรีด้วยวิชาเสรีก็คือวิชาที่เราสามารถลงเรียนทั้งภายในสาขาภายในคณะหรือว่านอกคณะถ้าเกิดว่าเขาเปิดรับเราซึ่งในส่วนนี้เนี่ยเป็นการลงเรียนเสริมครับผมโอเค ย้อนกลับไปที่คำว่า Gen 1เนอะ นนท์อยากให้มาช่วยอธิบายให้คุณผู้ฟังนิดนึงว่า Gen 1ที่ว่านี่คืออะไรเหรอครับ
ก็รายวิชา Gen 1นะคะก็คือวิชาศึกษาทั่วไปนั่นเองที่เราจะสามารถเลือกเรียนวิชาไหนก็ได้ที่เราสนใจโดยจะมี4หมวดหลักๆนั่นก็คือสังคมสหหมวดวิทย์แล้วก็หมวดมนุษย์ค่ะ โดยในหลักสูตรปีการศึกษา 66 เนี่ยเราก็สามารถเลือกเรียนได้ตามที่เราสนใจได้เลยแล้วก็จะมีการตัดเกรดแบบ SU นั่นเองนั่นก็คือผ่านกับไม่ผ่าน มันทำให้เราไม่ต้องเครียดเรื่องเกรดขนาดนั้นเราก็สามารถเลือกได้ตามที่เราสนใจได้เลยโอเคค่ะแล้วปกตินนท์เนี่ยมีวิธีการจัดตารางเรียนยังไงบ้างคะ
ก็อยากแนะนำเทคนิคลับของนนท์เนอะปกติแต่อันนี้ทุกคนอาจจะไม่ต้องทำตามก็ได้นะครับเป็นแค่แบบ คำแนะนำส่วนตัวจากเรา คือจริงๆอ่ะเราแอบมองตารางหลังจากที่เรารู้สาขาของเราแล้วยันปีสี่เลยแต่ว่าอาจจะไม่ได้มองเป๊ะๆขนาดนั้นแค่รู้คร่าวๆว่าแต่ละเทอมมีอะไรเราจะได้มั่นใจว่า4 ปีเนี่ยเราเรียนจบแน่นอนแล้วก็ตารางวิชาเรียนที่เราสนใจกับวิชาบังคับเนี่ยไม่ชนกัน สำหรับวิธีการจัดนะครับแต่ละเทอมเนี่ยเราจะเลือกดูวิชาบังคับก่อนทั้งของวิชาเอกวิชาโทอะไรอย่างนี้ แล้วจากนั้นถ้าเกิดว่าเราเลือกวิชาบังคับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาเลือก Gen 1หรือวิชาเสรีหลังจากนั้นนะครับ Gen 1ก็ตามที่มายบอกเลยเนาะว่าเป็น SU เพราะฉะนั้นก็ความกดดันอาจจะน้อยกว่าระบบแบบเกรดครับผมเลือกเรียนตามที่สนใจได้เลย
ใช่ค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะก็ต้องอย่าลืมเช็คด้วยว่าวิชานั้นๆเนี่ยมี prerequisite ก่อนหรือเปล่าแล้วก็ถ้าเราเรียนไปแล้วแล้วมันไม่ work หรือว่าเราไม่ชอบเราก็สามารถเพิ่มหรือลดรายวิชาได้ภายใน2อาทิตย์หรือว่าถ้าหลังจาก2อาทิตย์ไปแล้วก็สามารถถอนรายวิชานั้นได้เหมือนกันค่ะ
โอเคค่ะนนท์ขอเสริมเพิ่มเติมนิดนึงนะครับเผื่อคนที่สงสัยว่า prerequisite คืออะไร prerequisite ก็คือก่อนที่เราจะลงวิชานั้นเนี่ยอาจจะมีเงื่อนไขว่าต้องลงวิชาอื่นก่อนหน้า ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราสนใจอะไรเนี่ยก็อย่าลืมเช็คดีๆด้วยว่าต้องลงวิชาไหนก่อนหน้าหรือเปล่าเพื่อที่เราจะได้ลงวิชาที่เราสนใจได้ครับ โอเคแล้วสำหรับบางคนเนี่ยอาจจะมีการเลือกสาขามาก่อนแล้วตั้งแต่ก่อนขึ้นปีหนึ่งเลย แต่สำหรับบางคนเนี่ยอาจจะต้องมาเลือกเอกหลังจากที่ตัวเองเข้าเรียนเช่นเดียวกับพวกเราทั้งสองคนเนาะ นนท์ก็เลยอยากถามมายแล้วก็แนะนำของตัวนนท์ด้วยว่าเกณฑ์การเลือกเอกเนี่ยควรเป็นยังไงดี
ถ้าสำหรับตัวมายเองนะคะตอนที่มายเลือกมายก็จะไปดูหลักสูตรของสาขาวิชานั้นๆค่ะว่ามีวิชาไหนเปิดบ้างแล้วก็ลองไปเปรียบเทียบกับเอกอื่นค่ะว่าเราสนใจรายวิชาไหนมากกว่าแล้วของนนท์เป็นยังไงบ้างคะ
ของนนท์นะครับจริงๆนนท์เนี่ยตั้งแต่เทอมหนึ่งเลยสนใจหลายเอกมากๆดังนั้นตอนเทอมหนึ่งกับเทอมสองอะนนท์ก็เลยลงวิชาที่นนท์สนใจไว้ก่อนเลยเพื่อที่พอถึงเวลาเลือกเอกจริงๆเนี่ยเราจะได้มีเกณฑ์ตามที่ทางสาขาต้องการแล้วมาตัดสินใจนะตอนนั้นนะครับผมสำหรับใครที่อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะจำเป็นต้องรีบเลือกขนาดนั้นไหมเราอยากบอกว่าลองเปิดโอกาสให้ตัวเองก่อนนะครับ ลองลงเรียนวิชานั้นๆที่จำเป็นสำหรับเอกแล้วพอถึงเวลาเนี่ยค่อยมาตัดสินใจอีกทีก็ได้ครับแล้วก็ถ้าพูดถึงเรื่องการเรียนเนี่ยก็มีสิ่งหนึ่งที่นนท์อยากให้ทุกคนรู้จักไว้ก่อนก็คือ period เข้าเดือนครับผมนิสิตหลายๆคนเนี่ยใช้เวลาการอ่านหนังสือล่วงหน้าเพื่อเตรียมตัวสำหรับสอบในช่วง period นี้ครับ
แล้วถ้าเราอยากอ่านหนังสือหรืออยากหา co-working space ในจุฬาเนี่ยค่ะนนท์พอจะมีที่แนะนำไหมคะ
ครับผมก็นนท์อยากบอกเลยว่ามีหลายที่มากๆที่แรกนะครับก็คือห้องสมุดภายในคณะครับผมแต่ละคณะเนี่ยก็อาจจะมีห้องสมุดของตัวเองที่สามารถไปใช้บริการได้ครับบางคณะก็เปิดให้นิสิตอื่นนิสิตคณะอื่นเข้ามาร่วมใช้ได้แต่บางคณะเนี่ยอาจจะสงวนไว้สำหรับนิสิตภายในคณะเท่านั้นครับผมต่อมานะครับก็คือส่วนกลางครับผมส่วนกลางแรกที่นนท์อยากแนะนำก็คือสำนักงานวิทยาทรัพยากร หรือที่หลายคนอาจจะเรียกว่าหอกลางครับหอกลางเนี่ยสามารถนั่งรถป๊อปสาย2หรือว่าสาย4เพื่อไปใช้บริการได้ครับ แล้วก็ที่ถัดมานะครับคือ เพลิน Space ครับผมตรงเนี้ยก็จะตั้งอยู่ที่ศาลาพระเกี้ยวครับ นอกจากนี้ก็มีอาคารวิสิตที่อยู่ใกล้ๆกับคณะรัฐศาสตร์และสุดท้ายคือ Co-working Space ใหม่ของทาง CUNEX นะครับชื่อว่า CUNEX International Lounge ครับผมซึ่งตั้งอยู่ที่อาคารจามจุรี9ชั้น3ครับอ๋อแต่นอกจากนี้เนี่ยชั้นล่างของอาคารจามจุรี9ก็สามารถอ่านหนังสือได้นะครับ และนนท์ก็อยากขอแนะนำเทคนิคเพิ่มเติมด้วยครับผมสำหรับใครที่ต้องการติวหนังสือกับเพื่อนโดยที่พูดคุยกันเนี่ยอาจจะรู้สึกเกรงใจเวลานั่งรวมกับคนอื่นในห้องสมุดใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ที่นนท์พูดไปเนี่ยสามารถจองห้องประชุมได้ด้วยครับผมห้องประชุมเนี่ยสามารถทำให้เราเนี่ยพูดคุยกับเพื่อนได้โดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องการใช้เสียงครับหลังจากที่พวกเราสองคนเนี่ยพูดเรื่องการเรียนไปแล้วเราก็อยากพูดถึงเรื่องการทำกิจกรรมในมหาวิทยาลัยบ้างครับ ถามมาดีกว่า มายคิดว่าการทำกิจกรรมในมหาวิทยาลัยเนี่ยมีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหนหรอครับแล้วปกติเนี่ยมีเกณฑ์การเลือกอย่างไรบ้าง
โดยปกติแล้วนะคะเรารู้สึกว่าการทำกิจกรรมในมหาวิทยาลัยเนี่ยค่ะมันไม่ใช่ obligation ขนาดนั้นที่ว่าเราต้องทำแต่หมายรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นการเปิดประตูไปสู่ประสบการณ์ใหม่ๆมากๆกว่าเช่นการได้ soft skill อย่าง teamwork หรือว่า leadership รวมถึงการได้เจอเพื่อนใหม่ๆทั้งในคณะแล้วก็นอกคณะด้วยค่ะแล้วก็เพราะว่าเป็นสิ่งที่สมัยตอนอยู่โรงเรียนเนี่ยเราไม่ได้ทำเพราะว่าเป็นช่วงโควิดเนาะแล้วสำหรับนนท์เป็นยังไงบ้างคะ
ก็จริงๆนนมองว่าอาจจะไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นเหมือนกันแต่ว่าถ้าเกิดว่าสนใจเนี่ยการลองดูก็ช่วยให้เราเติบโตได้มากขึ้นครับผมแต่ไงเนี่ยนนก็อยากฝากคำแนะนำไว้เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับคนที่สนใจทำกิจกรรมนนเนี่ยอยากให้รับแต่พอดีครับผมบางคนอาจจะสามารถรับสองงานสามงานได้แต่ว่าถ้าเกิดว่ารับเยอะเกินไปเนี่ยก็อาจจะส่งผลเสียกับสุขภาพของเราได้หรือว่าไปกระทบกับเวลาในการอ่านหนังสือสอบได้ครับผม แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยถ้ารับมากเกินไปงานที่เราทำเนี่ยอาจจะไม่มีประสิทธิภาพได้ครับผมดังนั้นยังไงเนี่ยเราก็อยากให้ประเมินตัวเองก่อนด้วยนะครับ อืมต่อมาก็จะเป็นเรื่องกิจกรรมที่อยากแนะนำนิสิตทุกคนเนาะนนท์ขอแบ่งอย่างนี้ดีกว่า อย่างแรกเนี่ยดูกิจกรรมในคณะก่อนครับผม กิจกรรมในคณะเนี่ยข้อดีก็คือเราจะได้รู้จักกับคนในสายงานของเราหลากหลายมากขึ้น แล้วก็ไม่แน่เนี่ยบางทีอาจจะได้ไอเดียที่ช่วยพัฒนาสายงานของเราได้ด้วย ในส่วนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าทำในคณะนนท์ก็อยากแนะนำเป็นคณะกรรมการของแต่ละคณะอาจจะเข้าไปเป็นสมาชิกฝ่ายหรือว่าเข้าไปเป็นประธานฝ่ายก็จะได้รู้จักกับคนหลากหลายมากขึ้นครับผมแล้วก็กิจกรรมอีกประเภทก็คือกิจกรรมนอกคณะครับผมกิจกรรมนอกคณะเนี่ยถึงแม้ว่าคนที่เรารู้จักจะไม่ได้อยู่สายงานเดียวกับเราแต่นนท์รู้สึกว่าการรู้จักคนไว้เยอะๆก่อนก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไร และนอกจากนี้เนี่ยบางทีอาจจะเอามา adapt ใช้กับสายงานของเราได้หรือไม่แน่บางทีเราอาจจะสนใจสายงานอื่นที่ไม่ใช่สายงานของเราก็ได้ครับเรื่องกิจกรรมก็แน่นอนว่านนท์ขอแนะนำมนุษย์จุฬาครับผมถ้าอยู่มนุษย์จุฬาเนี่ยจะได้ทำหลายอย่างแล้วนนท์ก็บอกเลยว่าจะได้พัฒนาตัวเองอย่างมากครับแต่นอกจากนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าสนใจชมรมอื่นๆด้วยนนท์ก็ขอแอบ spoil นิดนึงว่าช่วงนี้มนุษย์จุฬาจะเน้นสัมภาษณ์ชมรมแน่นอนครับก็ยังไงรอติดตามได้เลยว่าสนใจชมรมไหนนะครับ
พอพูดถึงเรื่องเรียนแล้วก็การทำกิจกรรมในมหาวิทยาลัยแล้วนะคะ ก็อยากให้นนท์พูดเรื่อง work life balance ของตัวเองหน่อยได้ไหมคะว่ามีวิธีการจัดการยังไงบ้าง
ได้ครับสำหรับนนท์นะครับมีเทคนิคก็คือนนท์เนี่ยพยายามวางขอบเขตเวลาการทำงานของตัวเองให้ชัดเจนเช่นในแต่ละวันเนี่ยนนท์จะตั้งไว้เลยว่าช่วงเวลานี้ถึงเวลานี้จะเป็นช่วงเวลาที่นนท์เรียนแล้วก็ทำกิจกรรมเพื่อที่ว่านนท์เนี่ยจะได้มีเวลาสำรองในการไปพักผ่อนใช้เวลาอยู่กับตัวเองรวมถึงนอนหลับให้เพียงพอครับผม การแบ่งเวลาแบบนี้เนี่ยนอกจากจะช่วยให้การทำงานของเรามีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้ว ยังช่วยให้ตัวนนท์เนี่ยรู้สึกได้ชาร์จพลังกับตัวเองด้วยครับแล้วไม่ล่ะครับมีวิธีการจัดการ work life balance ยังไงบ้างครับ
สำหรับมายก็จะจัดตารางงานแล้วก็ deadline ที่ต้องส่งค่ะแล้วก็พยายามอย่าผัดวันประกันพรุ่งนะคะไม่งั้นงานจะไปกองอยู่ใกล้ deadline แล้วมันจะเดือดมากๆจริงๆแล้วถ้านนท์รู้สึกเกิดภาวะหมดไฟหรือว่า burnout เนี่ยค่ะนนท์จะจัดการกับความรู้สึกนี้ยังไงบ้างคะ
อืมคำถามนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยเพราะเรารู้สึกว่าพอเราทำงานไปเรื่อยๆเนาะทั้งทำงานทั้งเรียนก็อาจจะเกิดสิ่งที่เรียกว่าเบิร์นเอาท์ได้ ตัวนนท์เนี่ยพยายามหั่นงานเป็นชิ้นเล็กๆครับผมหั่นงานในที่นี้คืออะไรเช่นสมมติว่างานนนท์เนี่ยเป็นงานที่นนท์มองว่าใหญ่มากๆนนท์อาจจะตั้งเป้าหมายเป็นทีละนิดทีละนิดเองครับแทนครับ เช่นวันนี้นนท์อาจจะทำสัก20%แล้วพรุ่งนี้เนี่ยนนท์อาจจะทำเพิ่มอีก20%พอสะสมไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะสามารถทำงานที่นนท์ต้องการตาม deadline ได้ทันนะครับครับผมก็หลังจากที่เราสองคนเนี่ยพูดเรื่อง work life balance ไปแล้วนนท์ก็อยากถามมานิดนึงว่าถ้าเกิดว่าอยากพักผ่อนเนี่ย แถวจุฬามีสถานที่พักผ่อนที่ไหนบ้างเหรอครับ
ก็ต้องพูดได้เลยว่าจุฬานี่เป็นแลนด์มาร์คของ ห้างสรรพสินค้าเลยหลังเลิกเรียนเนี่ยมายก็จะชอบไปเดินที่สยาม MBK สามย่านหรือแม้แต่ไปหาของกินอร่อยๆที่บรรทัดทอง แล้วก็สำหรับใครที่อยากเล่นกีฬาหรือว่าออกกำลังกายนะคะก็สามารถไปใช้บริการได้ที่ Sport Complex เหมือนกันค่ะ
อืมนนท์อยากเสริมเพิ่มเติมด้วยนะครับผมสำหรับตัวนนท์เนี่ยบางทีรู้สึกว่าไม่ได้ออกกำลังกายบ้างเพราะว่าเรียนหนักทำกิจกรรมหนักเนี่ยนนท์ก็ชอบไปออกกำลังกายที่สวนของจุฬาครับผมแถวๆจุฬาเนี่ยก็จะมีสวนที่รู้จักกันในชื่อของสวนร้อยปีครับนอกจากนี้เนี่ยเออนนท์ก็ชอบไปช้อปปิ้งตามห้างสรรพสินค้าต่างๆทั้งบริเวณสยามสามย่านแล้วก็แอบบอกนิดนึงว่า ตรงโซน MBK กับโซนสยามเนี่ยครับมีคาราโอเกะด้วยนะครับแล้วก็บอร์ดเกมถ้าเกิดว่าใครที่รู้สึกเหนื่อยหลังจากช่วงสอบหรือว่าเรียนหนักอะไรอย่างนี้ก็สามารถไปใช้บริการที่ตามที่นนท์บอกได้ครับผมนอกจากนี้เนี่ยนนท์อยากให้คุณผู้ฟังเนี่ยหาเวลาพักผ่อนให้กับตัวเองด้วยครับอย่ามองว่าการพักเนี่ยเป็นความขี้เกียจแต่อยากให้มองว่าเป็นความ productive อย่างหนึ่งครับผมเรียกว่าไงดีนะ เรียกว่าเป็นการชาร์จพลังเนอะเพื่อให้เราเนี่ยสามารถมีแรงลุกขึ้นสู้ต่อได้หลังจากที่เราชาร์จพลังเต็มที่ครับผม
ใช่ค่ะอย่ารู้สึกผิดที่จะพักนะคะให้รางวัลกับตัวเองบ้างไม่ว่าจะดูหนังเดินเล่นทำงานอดิเรกหรือว่ากินอะไรอร่อยๆเราก็จะกลับมามีกำลังใจในการทำงานต่อไปค่ะ
อืมโอเคครับแล้วจากปีหนึ่งจนถึงตอนนี้เนี่ยมายมีเรื่องประทับใจอะไรในรั้วมหาลัยบ้างเหรอครับ
อืมเราก็ประทับใจหลายๆอย่างเลยค่ะโดยเฉพาะที่ โดยเฉพาะเรื่อง emotional support นั่นเองในมหาลัยก็สำคัญมากๆไม่ว่าจะทั้ง เพื่อนๆครอบครัว หรือว่าตัวอาจารย์เองรวมถึง CU Wellness ด้วยที่คอยให้กำลังใจเราในวันที่เรารู้สึกไม่รักตัวเองค่ะแล้วสำหรับนนท์เป็นยังไงบ้างคะ
อืสำหรับนนท์นะครับนนท์ก็ประทับใจหลายๆเรื่องในรั้วมหาลัยเหมือนกันแต่ตอนอยู่ปีหนึ่งนะครับนนท์มองว่าหลังจากที่นนท์สอบติดแล้วเนี่ยทุกอย่างจะดำเนินไปอย่างราบรื่นแน่นอนแต่จริงๆมันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่นนท์คิดนะครับระหว่างที่นนท์เรียนไปจนถึงตอนนี้เนี่ยก็มีอุปสรรคหลายอย่างมากๆเลยที่อาจจะทำให้ตัวนนท์เนี่ยรู้สึกดาวได้แต่สิ่งสำคัญที่ทำให้นนท์ยืนหยัดได้จนถึงวันนี้นะครับก็คือกำลังใจจากทั้งเพื่อนๆอาจารย์แล้วก็ครอบครัว
เพราะทุกคนมีความพิเศษในตัวเอง
เพราะทุกคนมีเรื่องที่ควรค่าแก่การบอกเล่า
ขอเชิญพบกับพื้นที่ส่งต่อเรื่องราวชาวจุฬาผ่านเสียงกับรายการมนุษย์จุฬา
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่พื้นที่ส่งต่อเรื่องราวชาวจุฬาผ่านเสียงกับรายการมนุษย์จุฬานะคะ วันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับมายและก็นนท์อักษรศาสตร์ปี 3 ค่ะ และก็เช่นเคยนะคะ ว่ารายการของเราเนี่ยก็ยังเป็นพื้นที่ในการแลกเปลี่ยนส่งต่อเรื่องราว แล้วก็แรงบันดาลใจของนิสิตบัณฑิต บุคลากร แล้วก็ทุกๆคนในย่านชุมชนแห่งนี้ค่ะ แล้วเราก็เจอกันทุกวันเสาร์เวลาบ่าย 2 โมงที่ FM 101.5 จุฬา Radio Plus สำหรับใครที่อยากมาพูดคุยกันหรือว่าหาช่องทางฟังย้อนหลังเนี่ยก็สามารถเข้ามาเจอกันได้นะคะที่ Facebook Fanpage มนุษย์จุฬาปริยาน้อย หรือ Instagram จุฬา Humans นั่นเองค่ะ เราจะคอยอัปเดตแล้วก็แจ้งเตือนให้ตลอดเลยนะคะว่าจะมาวันไหนแล้วก็ฟังได้ที่ไหนบ้าง รวมถึงในตอนนี้นะคะ ช่องทางทั้งสองเนี่ยก็ยังมีการลงงานเขียนอีกด้วยที่ทั้งความรู้แล้วก็งานเขียนเกี่ยวกับประเด็นสังคมต่างๆ ถ้าติดตามเอาไว้เนี่ยนอกจากจะไม่พลาดการประชาสัมพันธ์ของทางรายการแล้วก็ยังได้อาหารสมองอีกด้วยค่ะ
ครับผมก่อนที่พวกเราสองคนเนี่ยจะเริ่มพูดคุยกันนะครับเนื่องจากว่าสัปดาห์นี้เนี่ยเพิ่งมีการประกาศผล TCAS สำหรับผู้ที่สมัครรอบที่3ไปพวกเราสองคนเนี่ยเลยอยากขอแสดงความยินดีกับทุกคนด้วยนะครับสำหรับนิสิตหน้าใหม่ในปีนี้แล้วก็หวังว่าผู้ที่กำลังรอการประมวลผลครั้งที่2เนี่ยจะสมหวังกับคณะและมหาวิทยาลัยที่ตนอยากเข้านะครับ หลังจากนี้เนี่ยนิสิตใหม่คงกำลังวางแผนชีวิตมหาวิทยาลัยทั้งในส่วนของการเรียนและกิจกรรม แต่ณตอนนี้เนี่ยอาจจะยังไม่แน่ใจว่าควรวางแผนอย่างไรเพื่อให้ทั้งตารางเรียนและตารางพักผ่อนของตัวเองเนี่ยลงตัวหรือที่เรียกกันว่า work life balance ครับผมพวกเราสองคนเนี่ยในฐานะสมาชิกมนุษย์จุฬาที่กำลังจะขึ้นปี 4เลยอยากจะมาพูดคุยในประเด็นนี้ครับผมบอกเลยว่าไม่ว่าจะเป็นนิสิตใหม่หรือว่านิสิตเก่าเนี่ยก็จะได้รับประโยชน์จากการพูดคุยของพวกเราในวันนี้แน่นอนครับ
เอาละค่ะนนท์อยากจะถามว่าตอนที่